วันวานที่พ้นผ่าน กาลเวลาที่หมุนเปลี่ยน จากวันที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ถึงเวลาเวียนมาบรรจบครบในปีพุทธศักราช 2566 เป็นปีที่คอยย้ำเตือนทุกเรื่องราว เป็นปีที่ส่งท้ายความทรงจำอันดีงาม ชวนให้หวนคิดถึงทุกประสบการณ์ที่ผ่านมา
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรง
ครอบครัวโรงเรียนบ้านสวาย ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวแห่งความสำเร็จ ก้าวอันทรงคุณค่าที่จะตราตรึงแก่ครูรุ่นหลัง ขอขอบพระคุณคุณครูที่เกษียณอายุราชการทุกท่าน ที่มุ่งมั่นเสียสละตลอดเส้นทางข้าราชการครู คุณครูยุวดีน้อยสงวน หรือครูยุ คนสวย ใจดี มีระเบียบวินัย ผู้วางรากฐานให้เด็กๆอนุบาล กิจกรรมเด่นไม่เป็นรองใคร ทุกคนยกย่องน่าภาคภูมิใจ ใส่ใจครูและนักเรียนเป็นที่พึ่งของทุกคน คุณครูยุเกิดเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2505 ปัจจุบันอายุ 60 ปี ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ปริญญาโทหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ประวัติการรับราชการ รับราชการโรงเรียนบ้านสวาย ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ปฏิบัติการสอนระดับชั้นอนุบาล 3 กลุ่มประสบการณ์ระดับปฐมวัย
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
คุณครูสุพลมากนวล หรือครูต๋อง ผู้อ่อนน้อมถ่อมตน รวดเร็วทันใจในงานกีฬา คุณครูสุพลมากนวล เกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาพลศึกษา ประวัติการเข้ารับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2533
ครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวาย นายเทิดศักดิ์โสดาพรหม หรือผอ.เทิด ผู้ซึ่งเป็นพ่อ ผู้นำ ผู้ขับเคลื่อน ณ โรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งท่านปกครองแบบพ่อปกครองลูก ผอ.เทิดศักดิ์โสดาพรหม เกิดเมื่อวันอังคารที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 ปัจจุบันอายุ 60 ปี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีวิชาเอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กรุงเทพมหานคร ปริญญาโทสาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2524 ณ โรงเรียนบ้านทำนบ และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านสวาย
ครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
ร้อยรัก ถักดวงใจ
รวมความรักมากล่าวเทพ
สานสายใยครอบครัวสวาย น้อมจิต กราบวันทา
ดาวเป็นมาลัยมาเคล้า
มุทิตาคารวะ แม้กาลเวลาจะล่วงเลยไป
ใจ ส
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่นั้น
ให้โลกน่าอยู่
คือความรัก ความผูกพัน
เป็น
ที่งดงามระหว่างเราชาวสวาย
สองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ